สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอนที่ 504-507 นะครับที่จริงแล้วเนื้อหาของคลิปนี้ก็เป็น 3 ตอนเหมือนเดิมแหละครับเพราะว่ามีผู้วาดป่วยใน1ตอนในนี้สำหรับสมาชิกก็จะได้ดูก่อน 30 ตอนเช่นเคยและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ตระกูลเซียเซินอย่างนั้นเหรอ หลัวหลีในที่สุดข้าก็ได้เจอเจ้าแล้วเสี่ยเทียนตู เสี่ยเซียนตูข้าไม่คิดเลยว่าองค์ชายสี่แห่งตระกูลเสี่ยเสินจะมาปรากฏตัวที่นี่ เจ้าจำข้าได้ด้วยข้าช่างรู้สึกมีความสุขจริงๆเจ้าชอบข้าใช่ไหมล่ะเย่ผู้ชายคนนี้น่ารังเกียจนัก บัดซบนี่ หลัวหลีตอนนี้ตระกูลหลัวเฉินของเจ้าจบสิ้นแล้วตราบใดที่เจ้าตามข้ากลับไปที่ตระกูลเซี่ยเฉินข้าจะยื่นคำขอสมรสระหว่างข้ากับเจ้าแก่ผู้อาวุโสเองเมื่อถึงเวลานั้นพวกเราจะร่วมมือกันกำจัดตระกูลเทพอีกสองตระกูลได้และดินแดนเซี่ยเทียนจะตกเป็นของพวกเราทั้งสองตระกูล หยุดเพ้อฝันได้แล้วข้าไม่มีทางแต่งงานกับเจ้าหรอก หลัวหลีข้าน่ะเป็นคนที่เข้าใจจิตใจของหญิงสาวเป็นอย่างดีเจ้าเพียงแค่ตอบตกลงมาแค่นี้เรื่องก็จบหมดแล้ว ข้าจึงอยากจะฆ่าเจ้าหมอนี่เสียจริงแล้วเจ้ามัวรออะไรอยู่ล่ะ ไปตายซะเถอะ
ไปตายซะเถอะ
นายน้อย
นายน้อย
นี่เจ้าเป็นผู้ใดกันทำไมถึงกล้าหาญที่จะทำร้ายองค์ชายสี่แห่งตระกูลเซี่ยเฉินล่ะ ขอโทษด้วยแต่หลัวหลีมีคนรักที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วคางคกอย่างเจ้าไม่เหมาะสมกับหงส์หรอก พวกเจ้าเป็นใครและมาจากไหนกันข้ากำลังพูดคุยกับหลัวหลีอยู่แต่เป็นเพราะพวกเจ้าที่เข้ามาขัดจังหวะสิ่งที่พวกเขาพูดนั้นล้วนเป็นความจริง หลัวหลีเจ้ารู้ไหมว่าคนของตระกูลหลัวเฉินจะตายสักกี่คนถ้าหากเจ้าปฏิเสธข้า นี่เจ้าข่มขู่ตระกูลหลัวเฉินของพวกเราเพียงเพราะความคิดของเจ้าตื้นเขินอย่างนั้นเหรอในเมื่อเจ้าดื้อรั้นเช่นนี้ก็เห็นทีที่ข้าต้องสั่งสอนให้เจ้ารู้แล้วว่าการต่อต้านข้าจะเป็นอย่างไร ข้าจะเป็นคนสู้กับเจ้าเอง นี่เจ้ามีสิทธิ์อะไรมาขวางทางข้าข้าเป็นคนรักของหลัวหลี ฮึมครั้งนี้เจ้าอยากจะทำอะไรก็เชิญข้าไม่สนใจแล้วละ คนรักของหลัวหลีอย่างนั้นเหรอเจ้าเป็นเพียงสหายของหลัวหลีในสำนักเป่ยซางไม่ใช่เหรอน่าขันยิ่งนักเพียงแค่ผ่านภัยพิบัติทางกายยังกล้าโอ้อวดต่อหน้าข้าอีก <laughs> ลนหาที่ตาย อะไรกันเนี่ย กล่าววาจามาตั้งมากมาย แต่องค์ชายสีแห่งตระกูลเซี่ยเฉินกลับทำได้เพียงแค่นี้อย่างนั้นเหรอ โอ้ เป็นไปอย่างที่คาดไว้เลย องค์ชายสามารถถอยไปได้ไกลมากกว่าคนอื่นเลย นี่พวกเจ้ารออะไร ยังไม่ไสหัวไปอีกอย่างนั้นเหรอ พวกเราไปกันเถอะ เราไปเดินเล่นซื้อของแล้วให้มู่เฉินเป็นคนจ่ายให้จะดีกว่า หืม ครับสำหรับตอนที่ 505 เป็นผู้วาดที่ป่วยนะครับ ที่ผมเอามาลงเพราะว่าผมอยากให้ตอนมันเท่ากับของจีนเลยนะครับ มันถึงจะไม่สับสนนะครับว่าตอนของเรากับตอนของเขาจะได้เท่ากัน นี่ทำไมเจ้าถึงให้ข้าเป็นคนแบกของทุกอย่างกันล่ะ ตรงนั้นเหมือนจะมีอะไรอยู่ พวกเราไปดูกันเถอะ นั่นมันภาพค่ายกลอย่างนั้นเหรอ หลิงเจิ้นซือแบ่งออกเป็นหลายระดับ เมื่อใดที่ผู้ฝึกฝนเป็นหลิงเจิ้นซือขั้นที่ 5 ก็ยากที่จะยังถึง นั่นเพราะว่าหลังจากระดับนั้น อีกเพียงก้าวเดียวก็จะบรรลุการเป็นหลิงเจิ้นต้าซือ โดยทั่วไปหลิงเจิ้นต้าซือก็เป็นจอมเวทที่เทียบเท่าได้กับจอมยุทธขุมพลังจือจุน และด้วยภาพค่ายกลนี้ ท่านจะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ที่อยู่ระดับเดียวกันได้อย่างง่ายดายภาพค่ายกลนี้มีชื่อว่าค่ายกลสหัสกระบี่เล็กระดับ 5 ข้าคิดว่าทุกคนน่าจะรู้ถึงพลังของค่ายกลผสานระดับนี้ดี ข้าขอเปิดเสนอราคาภาพค่ายกลนี้ ข้าไม่สนใจในอย่างอื่น ข้าต้องการเพียงแค่คะแนนเท่านั้น เริ่มต้นที่ 2,500 คะแนน ไม่คิดเลยว่าข้าจะเห็นค่ายกลผสานที่นี่ มู่เฉินเจ้าต้องการอย่างนั้นเหรอ ในตอนนี้ศัตรูที่ข้าต้องต่อสู้ด้วยส่วนใหญ่ล้วนเป็นจอมยุทธที่เข้าสู่ภัยพิบัติระดับจือจุนทั้ง3ทาง ส่วนค่ายกลที่ข้าฝึกฝนมาจนถึงตอนนี้มีอยู่2แบบ ไม่อ่อนแอเกินไปก็ทรงพลังจนเกินไปไม่สามารถใช้งานได้ อย่างเช่นค่ายกลดอกบัวยมทูตที่สร้างดอกบัว4ดอก แต่ด้วยความสำเร็จในด้านค่ายกลของข้าในตอนนี้สามารถสร้างดอกบัวได้เพียง2ดอกเท่านั้น และการจะสร้างค่ายกลดอกบัวยมทูตในรูปแบบดอกบัว3ดอก อย่างน้อยข้าต้องมีพลังระดับหลิงเจิ้นตาซือเสียก่อนถึงจะสามารถเรียกใช้ได้ ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็เสนอราคาคะแนนที่ได้รับมาจากการเอาชนะเซี่ยโยและหลิงเจิ้นก่อนหน้านี้ก็เพียงพอที่จะซื้อภาพค่ายกลนี้ได้ เข้าใจแล้ว ข้าขอเสนอ 2,600 คะแนน ข้าต้องการภาพค่ายกลนี้ ที่คาดผมของชายผู้นี้ช่างน่ารักเสียจริง <laughs> กลุ่มจากสำนักเป่ยซางเสนอราคา 2,600 คะแนน มีผู้ใดให้สูงกว่านี้ไหม ข้าเสนอ 2,700 คะแนน ขอโทษด้วย แต่ข้าเองก็ต้องการภาพค่ายกลนี้เช่นกัน ฉินเฟิง คนผู้นี้มาจากสำนักใดกัน แววตาของเขาดูไม่เป็นมิตรยิ่งนัก นั่นคือหัวหน้าของกลุ่มพันธมิตรสำนักก้าวม่วง เฉินเฟิง และก็ราชาหมีหลิวซง ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมาหาเจ้า ตอนที่เจิ้งชิงตามล่าตัวเจ้า เขาก็แอบติดตามคนกลุ่มเหล่านั้นมาด้วย ข้าคิดว่าเขาต้องการแย่งชิงผู้พิทักษ์เทพนาจากเจ้า แต่เขาพาคนมาไม่เพียงพอเมื่อเห็นเจ้าสังหารเจิ้งชิงในการโจมตีเดียว เขาจึงถอยกลับในทันที ข้าเคยได้ยินชื่อเสียงของหัวหน้ามู่เฉินแห่งสำนักเปยซางมานานแล้ว แต่ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอเจ้าที่นี่ในวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติยิ่งนัก แต่ข้าก็ไม่คาดหวังว่าหัวหน้ามู่จะสนใจภาพค่ายกลนี้ด้วย แต่ข้าเองก็คงจะยอมให้เจ้าง่ายๆไม่ได้เช่นกัน ผู้ที่เสนอราคาสูงสุดจะเป็นผู้ที่ชนะและได้รับภาพค่ายกลนี้ไปเป็นอย่างไรล่ะ ได้เลยหัวหน้ามู่เฉิน เอาอย่างนั้นก็แล้วกัน ข้าให้ 3,400 ข้าให้ 3,500 ข้าให้ 3,600 ข้าให้ 3,700 ข้าให้ 3,900 ข้าให้ 4,000 <laughs> ดูเหมือนว่าข้ากับภาพค่ายกลนี้จะไม่มีชะตาร่วมกัน ขอแสดงความยินดีกับหัวหน้าฉินเฟิงด้วย เช่นนั้นข้าขอตัวลา หัวหน้ามู่ยอมแพ้เร็วเสียจริงช่างน่าเสียดายยิ่งนัก ข้าขอเสนอ 4,500 คะแนน หาเว่นชิงเสวียนอย่างนั้นเหรอ เจ้าทำอะไรของเจ้านะ หากเจ้าใช้คะแนน 4,000 คะแนน เจ้าจะหลุดออกจาก 16 อันดับแรกนะ มันไม่ใช่คะแนนของเจ้า เหตุใดเจ้าต้องสนใจถึงขนาดนั้นด้วยล่ะ เว่นชิงเสวียน เจ้ากับข้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกัน เหตุใดเจ้าถึงต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวเรื่องนี้ด้วยล่ะ เขาถือเป็นพี่น้องของข้า ข้าเพียงซื้อให้เขาเท่านั้น เจ้ามีปัญหาอะไรอย่างนั้นเหรอ นี่เจ้า ถ้าหากหัวหน้าเว่นชิงเสวียนต้องการภาพค่ายกลนี้ถึงขนาดนั้น กลุ่มพันธมิตรของข้าก็คงจะไม่กล้ารังแกกลุ่มของคนทั่วไปได้ ราชาผีมั่วอยู่ เอ๊ะ นั่นมันราชาผีมั่วอยู่อย่างนั้นเหรอ หัวหน้าอันดับสองของกลุ่มพันธมิตรสำนัก เอาของมาแล้วหักคะแนนออกไปได้เลย ขอรับ ที่ข้าลงทุนขนาดนี้ก็เพราะเห็นแก่หลัวหลี เจ้าจงขอบคุณนางเสียเถอะ ขอบคุณท่านหญิงเว่น ฮึหลัวหลีไปกันเถอะ รอข้าด้วยเซ่หัวหน้าสองเราจะให้ภาพค่ายกลนี้แก่พวกเขาไปจริงๆอย่างนั้นเหรอ มู่เฉินและคนในกลุ่มของเขาแข็งแกร่งพอตัวเลย และการที่เขาได้รับภาพรูปแบบค่ายกลนี้ไปจะเป็นปัญหาใหญ่แก่เราได้นะ ไม่จำเป็นหรอก ถ้าหากเว่นชิงเสวียนออกโรงแล้ว เราก็ไม่สามารถแย่งชิงจากนางได้ ข้าไม่คิดเลยว่าเว่นชิงเสวียนจะยอมออกตัวเพื่อมู่เฉินได้ถึงขนาดนี้ นางเต็มใจทำสิ่งนี้ได้ยังไงกัน หรือว่าเป็นไปได้ไหมที่นางจะมีใจให้แก่มู่เฉินอย่างนั้นหรอ เรื่องนี้ยังไม่แน่ชัด แต่มีผู้ชายจำนวนมากที่สนใจในตัวเว่นชิงเสวียน ข่าววันนี้จะต้องแพร่ออกไปและสร้างปัญหาให้แก่เขาอย่างแน่นอน ครั้งนี้ภูเขามู่เฉินได้รวมผู้มีพลังเป็นจำนวนมาก และข้าคิดว่ามันจะทำให้พวกเขากลายเป็นศัตรูกันมากขึ้น1 อาทิตย์ต่อมา นั่นคือภูเขามู่เซินที่ปกคลุมไปด้วยจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่และลึกลับ ถ้าหากต้องการเปิดภูเขามู่เซินจะต้องใช้ป้ายตำหนักเทพนาทั้งหกรวมกัน มีคนกำลังมา ตระกูลเซี่ยเฉิน พันธมิตรสำนัก พวกเขาก็คือกลุ่มที่ได้รับป้ายตำหนักเทพนาอย่างนั้นเหรอ <laughs> ในที่สุดศึกเบญจภาคีก็น่าตื่นเต้นขึ้นมาแล้วสิ อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นเช่นนี้ พวกเราสำนักเซิงหลิงจะพลาดได้ยังไงกันล่ะ สวัสดีทุกคน สำนักเซิงหลิงทั้งสามกลุ่มพวกเขามารวมตัวกันหมด แต่หัวหน้ากลับไม่ใช่จีเสวียน เขาคือจอมยุทธฟ้าประธานหนึ่งในสี่สำนักเซิงหลิง ที่มีนามว่าหวังจง ก่อนหน้านี้ข้าเคยร่วมมือกับเขามาครั้งหนึ่ง คนผู้นี้แข็งแกร่งและพลังของเขามากกว่าจอมยุทธทั่วไป หืม ชิงเสวียนข้าคิดไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะมาที่นี่ด้วย ฮึ ที่เจ้ามาที่นี่เพราะตำหนักเทพนาอย่างนั้นเหรอ ข้าเกรงว่ามันจะไม่ง่ายที่จะคว้าสมบัติมา ทำไมเราไม่มาร่วมมือกันอีกครั้งล่ะ ลัวลีข้าไม่คาดคิดเลยว่าเว่นชิงเสวียนจะร่วมมือกับคนของสำนักเซิงหลิง หากมองดูเขาเช่นนี้ข้าเกรงว่าจะไม่ใช่สหายเก่าของเว่นชิงเสวียนแล้วละ เจ้าหยุดพูดจาไร้สาระได้แล้ว ขอโทษด้วยแต่ข้ามีกลุ่มแล้ว เขาถือว่าเป็นหัวหน้ากลุ่มในครั้งนี้ ถ้าหากเจ้าต้องการจะเข้าร่วมก็ไปคุยกับเขาเอง เว่นชิงเสวียนแข็งแกร่งอยู่แล้ว แม้ว่านางจะไม่ร่วมมือกับผู้อื่นนางก็นำหน้าข้าอยู่แล้ว แต่ตอนนี้นางยินยอมให้มู่เฉินเป็นหัวหน้า เป็นไปได้หรือไม่ว่านางจะมีใจให้มู่เฉินจริงๆนะ เจ้าคงจะเป็นหัวหน้ามู่เฉิน ข้าเคยได้ยินชื่อเสียงของเจ้ามานานแล้ว ข้าหัวหน้าหวังจง อยากจะเจอเจ้ามานานแล้ว ข้าอยากจะรู้ว่าหัวหน้ามู่เฉินคิดอย่างไรกับข้อเสนอของข้า หัวหน้าหวังจง ข้าเพียงแค่ตั้งใจจะดูซากอารยธรรมเท่านั้น คิดดูแล้วข้อเสนอของเจ้าคงจะเป็นไปไม่ได้ สำนักเสื่องหลิงและสำนักเป่ยซางต่างก็มีความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอยกัน อีกอย่างเสี่ยโยและข้าก็เคยมีความขัดแย้งกันมาก่อน ข้าจึงไม่ต้องการร่วมมือกับเจ้าและถูกแทงข้างหลังหรอกนะ ไม่ต้องการร่วมมืออย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าบทเรียนที่เจ้าเคยได้รับยังไม่เพียงพออย่างนั้นเหรอ เจ้า หัวหน้ามู่เฉินกำลังดูถูกสำนักเสื่องหลิงของพวกเราอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่มีความคิดที่จะร่วมมือกับเจ้าจริงๆ ถ้าหากกลุ่มเจ้าสามารถดึงพวกนางไปได้ก็เชิญเลย ข้าไม่สนใจและไม่ขัดขวางใดๆทั้งสิ้น หืม นี่เจ้าคิดจะสู้อย่างนั้นเหรอ จัดการพวกเขาเลย ถ้าหากหัวหน้ามู่เฉินไม่ต้องการจะร่วมมือกับพวกข้า งั้นก็จะไม่บังคับ แต่การล่าสมบัติในครั้งนี้น่าจะอันตรายเป็นอย่างมาก หัวหน้ามู่เฉินก็ระวังตัวเอาไว้ให้ดีก็แล้วกัน ขอบคุณหัวหน้าหวังโจวสำหรับคำเตือนนี้หน่อย เช่นนั้นข้าขอตัวลา เฮ้ยการล่าสมบัติครั้งนี้คงต้องเจอกับศึกหนักเช่นเคย มู่เฉิน ใครอีกล่ะ มู่เฉินเจ้าคนบ้ากาม ข้าจะฆ่าเจ้า